แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะคุ้มมากสุดคุ้มโอ้สุดคุ้มเลยนะนี่ค่ะครับเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยมาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะคุ้มกว่าค่ะคุ้มกว่าเนาะครับดีใจมากที่มาเจอดีบุญอ่า คิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผักทานมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยเนาะมั่นใจมั่นใจเนาะโอเคค่ะให้คะแนนเต็มร้อยไปเลยโอ้โหเพียรมากเลยขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้อ๋อเดินไม่ได้ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่พีพวันนะคะก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียงตอนที่ยังไม่เจอผัณฑ์ดีบุลเนี่ยนอนติดเตียงมาสองเดือนแล้วตอนที่เดินนะคะเดินก็เผยดกับไหนนะคะเดี๋ยวให้พี่พีพวัน ทำให้ดูนะคะตอนนอนเป็นยังไงคะพี่จะนอนแบบไหนอยู่คะพี่นอนท่านิ่งทุกวันค่ะนอนท่านทิ่งนอนไปด้านทุกวันอ่ะนอนเห็นคนอันนี้ก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะเวลาพี่ลุกขึ้นอ่ะลุกนะคะขามันจะพับไปขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้แขนขาอ่อนไปใช่ไหมแล้วเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่มทิ่มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึ่ง แบบนี้ไม่ได้แล้วตั้งใจไม่ได้แล้วใช่เดินอะเดี๋ยวลองเดินใหู้ตอนที่เรายังได้ทันดูเราเดินแบบไหนคะที่เดินหนีอะค่ะเวลาที่เข้าหมานั่นคือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาใช่ใช่ขาขาขานาขาอ๋อค่ะ ถ้าเราเดนเต็มเท้าม th anyway. okay. like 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 oh, okay. ันก็จะล้มทันทีเพราะมันจะล้มทับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ชานดีบูลแล้วคะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีเลยค่ะพี่เดินแรกเต็มเท้าขึ้นนะคะค่ะอย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ยเราลุกขึ้นมาลุกได้เลยเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยใช่ะได้ตอนนี้เดินได้มเท้าใช่แล้วพี่ก็ออกกมางกายได้เหมือนเดิมอ๋อค่ะออกกมางกายได้เหมือนเดิมแล้วค่ะทานไปได้แค่กับด่างเดียวใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกมาไกลอีกครั้งงนึ ซึ่งอาการที่พี่เจ็บล้าวตามขาแน่มันหายไปหายไปแล้วหายไป่ไม่เป็นอะไรเลย๋อาเดินเอาเดินวายๆมันบอจะวิ่งี้ดูได้ไหมคะเราเดินนี่เห็นไหมคะปวดาสุดยอดมากเลยไม่เจ็บนะเจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่มาหายที่เาไมันจะทิ่มถ้าเราเจ็บถ้าเจ็บเดินแบบนี้ไม่ไหวอ่ะไม่ไวนะเนี่ยค่ะะเป็นหน้าตาของ จะคานดีบูลแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วก็หายปวดได้ก็กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขกับกําลังใจได้นะคะใครที่มีปัญหาในกล้านะคะลองเลยใช่ไหมคะุอสบายไม่ผิดัญหาแน่นอนเนาะใช่ไม่งั้นพี่คงขาออกเปวดหัวเข่าข้างของข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวนะค่ะเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามาปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลําบากไหมคะลําบากมากค่ะการใช้ชีวิตแต่ละวันขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้างประมาณมากปวดต้อง ดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาเก้าทีละหน่อยแล้วไงตายลาวใช่ไหมตายลาวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ตายลาวลงบางทีก็กระถัดลงไปลำบากมากค่ะทรมานทรมานจริงมันมีอาการเสียวไหมคะเสียวหัวเข่าอ่ะเสียวแล้วก็ปวดถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียวถ้านั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึงหรือยืนไม่ถึงห้านาทีนี่จะตึงทนไม่ไหวต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียวค่ะก็นอนแล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ มีค่ะก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทานก็หมอจะนัดผ่าแต่เรายังไม่อยากผ่าก็ทะเลาะมักินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบูลนะ้วก็ทานยามาเรื่อยๆแล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะเคยค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้วอ่ะก็ไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นเลยยังปกติปวดเหมือนเดิมกลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะแล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลนี้ได้ไงคะดูจากในเน็ตนะคะในเน็ตใช่ไหมคะในยูทูบเนาะก็เห็นช่องบุ๊กแล้วก็ ทำไมถึงตัดสินใจเลิกทานลิดพันธิบูญล่ะคะเพราะดูแล้วจากที่ที่ในในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกันแล้วเขาแชร์ออกมาเราลอกดูที่ราชสิริเลยใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างนะคะว่าว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดไหมแล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะจริงค่ะจริง่างที่เขาพูดมากเลยค่ะค่ะ จริงหายอย่างที่เขาพูดได้ๆว่าเราเชื่อเลยว่าเลยสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริงใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะได้ทานยิ่งมั่นใจหายจริงปวดจริงจริงเดินได้ท่องไมคเดินได้ท่องทุกวันนี้เดินได้ตอนี่คือแบบว่าไม่ต้องตายเราแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนะคะลงบันไดมีความลําบากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะเราจะต้องไต่ราวอ่าแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ะยื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะแล้วการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่เสียวเข่ามากเนาะอ๋อค่ะค่ะค่อยๆลงคือกว่าจะถึงก็คือใช้ใช้เวลาสักนิดนึงล่ะใช่ไหมอ๋อค่ะขจ้ะาเวลาขึ้นนะคะเป็นยังไง ต้องไต่ขึ้นนะคะค่ะทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกําลังใช่ไหมคะพี่เป็นแบบนี้มากี่ปีคะปีหนึ่งใช่ไหมปีกว่าๆนะคะอ่านี่นะคะนี่เป็นการสาธิตนะคะว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะพี่ทัศนีนะคะมีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลยอ่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะทานเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูนันเลยค่ะ อ่าตอนนี้นะคะพี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะแล้วเป็นยังไงปวดไหมไม่ปวดไม่ปวดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะอ่าแล้วขึ้นเลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะเห็นไหมคะเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดพี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบดีได้โอ้โหนี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะแต่พอมารู้จักกับดีบูญก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซองก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขาก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าตอนก็อายุเท่านี้แล้วน่าหกสิบสี่ปีแล้วก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจว่าปวดหลังลาวลงขาลาวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะป,ปวดเกร็ง เปลงชาปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานานสิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามาก็ใช้แต่ฉีดยาแล้วก็กินยาฉีดยาในทุกสองอาทิตย์ค่ะ,คะทุกอสองอาทิตย์นะคะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานีบูลนะคะเพราะว่าเห็น ไปสัมภาษณ์อยู่ไอยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลยออ๋ค่ะก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะพี่วิทตามินดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะครับดีขึ้นครับดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะมันดีขึ้นตั้งแต่ซองนี่เท่าไหร่ประมาณซองที่ที่สองอ่ะซองที่สองเท่านั้นเองหมายความว่าวันที่สองก็ดีขึ้นแล้วก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ หายไปเลยเราสัดัตั้งแต่2อซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวดครับไม่ปวดแล้วไม่ปวดเนาะโอเคค่ะตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลคันดีบุญบ้างคะโอพอกินแล้วมนียดคุณแม่มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ มีมาแปดปีแล้ว่ะพอลูกแปดปีแล้วแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เ่าห้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุบกับแล้วมันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะของแม่ร้อนด้วยค่ะแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะขึ้นมาสลักเพชรอ่ะอ๋อค่ะนั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นคือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลำบากมากเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้ล่ะค่ะเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆลุกเออค่ะอ่าพยุงพยุงเออพอเราลุกได้ไป สักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วแบบเนี้ยมันตึงตึงแล้วก็ปวดเข่าแล้วก็ดังกรึบกับกึบกับเนาะคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะของปูน้องปุ๊กนี่และแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กอะคะก็ก็อยากลองดูลูกเพราะว่าทรมานมากเลยเป็นทรมานมากเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนอะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะนั่เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น ปุบสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยมั่นใจค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะซองที่สดีขึ้นเยอะเลยซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่แ่ทานแค่3ก็อซองค่ะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็ ลูกง่ายเดินง่ายค่ะแล้วก็หายปวดนะลูกหายปวดหายปวดแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเขีาเป็นไังไหมค่ะมดีขึ้นมากเลยล่ะอ๋อดีขึ้นมากแล้วกะการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะงอง่ายไปง่ายแล้วลูกเรางอได้นะคุณแม่งอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละต้องยกต้องช่วยช่วยพยุงก็ก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้สบายมากโอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนนี้ไปได้ใช่ไหมคะไปได้เดินได้ไวขึ้นเดินไหวได้คล่องขึ้นใช่ค่ะให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยลุกได้อย่างรวดเร็วเลยโอ้โหนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอี้ยวตัวใช่ลาลุกได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหคะน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละอ๋อน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าเอาคุณแม่ขายของ้่เานนํีย ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะลูกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลูกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลูกได้เลยโอ้ยลูกได้เลยการันตีว่าตัวนี้ดีจริงดีค่ะถ้าสําหรับดิฉันกินนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเขาแล้วกระดังกลับแล้วก็เส้นใต้เส้นใต้ขาพับอ่ะ มันมันจะแข็งแล้วมันมันก็จะตึงถ้าถ้าถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ,คะขอเชิญเลยนะคะ,คะขอเชิญเอาไปทานนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่า,าท่านเคยปวด ทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผิดัณันดีบูลคะแล้วดีขึ้นเนาะเดี๋ยวก็เดึ๋ยนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่เลยค่ะกัญจนาค่ะที่กัญจนาเนาะผมสมพานตับฤทธิ์ที่สมพานเนาะทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอิรประมาณสงปี2ปีนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิรภัณน์ดีบูลตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ อ่อมีอาการปวดยังไงบ้างคะก่อนท่านมีอาการปวดปวดเข่านะครับค่ะอ่เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วก็ล้าลงขาถึงเอวนะครับค่ะครับก็เลยดูทางย t u b e ก็ได้สั่งได้อันธีบูลมากินค่ะมันเห็นผลเห็นผลชัดเจนเนาะเดกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลําบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ก็ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือน มันเข่ามันบิดครับแล้วก็ลุกขึ้นลักษณะแล้วก็มืนหลังแขนแล้วไปลุกนี้<ห>เคื่อนไปได้อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเอาเมื่อก่อนเนี้ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไข่ห้างได้ใช่ครับคือลักษณะเนี้ยครับคือเอาสักห้านี้ไม่ตรงเยอะมมค่อยๆลองลองดูนะคค่ะ ต,ต้องรีบรีบปล่อยขึ้นน้าวีขนาดนั้นมันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปว,มปวดแล้วตึงแล้วมันแล้วลวที่สลังอ๋อแล้วถึงเอว,วนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูลน,นะคะคเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดน,นึงคะคะอาการที่หน้าขาตึงค่ะที่เล้วลงขามาเอวสามกล่องครับ อาการเหล่านั้นหายหายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะขไยห้างได้ปกติได้ปกติเห็นพี่สมภา์บอกว่าอวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเจ็ได้ว่าผลลัพธ์มากๆพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกก่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบันเอวเวลาเรานั่งซักผ้านานๆเน,นี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆะค่ค่ะทรมานมากทารมานมากก็เราให้ที่สัมพันธ์ฟังแล้วที่สัมพันธ์ก็แนะนำแนะนำค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะเราได้โทรไปหาเขาไหมคะโทรบอกค่ะ โทรเล่าอาการให้ฟังอ๋อแล้วพี่สมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะบอกดีใจครับพี่ทีด่ด้วยอาการที่เคยเป็นอ่ะนาตอรมานมากผมรู้อมเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอ,อ,อได้ยินจากพวกนี้ก็ดีใจดีใจมากๆเลยอืมก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่ที่สุพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนําสินค้าให้แฟ<ส>น,นทานาด้วย<า>แล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนะาะ<า>แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลผลัพธ์ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดกันหายปวดใช้ชีวิตได้ก็เพราะว่าแกเดินแกเดินเยอะเดิ<า>นทํางานคา่ะ เดินเยอ,อ,อะเดินทํางานเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความพับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ค่ะมันช่วยอาการไขข้อเสื่อมปกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้ก็สําหรับปฏิพัตผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู<ฆ>ความพับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าวปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองครับดีที่สุดครับใครใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักมากมากนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัญจนาค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนิดนึงนะคะค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบุลนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุญนะคะของเขาดีจริงๆค่ะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะจริงๆก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่าอ๋อหัวเข่าเรงะแขนซอนนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันมบวมหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลยแล้วก็ดินลําบากเดินลาบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ รู้สึกจะ3ปีเป็นมา3ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะทรมานมากแล้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปไปตั้ง3-4ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเอมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหมก็ก็เมื่อบดปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่าเขา่าแต่ก็เขาว่าอีกประมาณ15วันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ ถือไว้ไม่ไม่กล้าวออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นกลัว <c oughs> <c oughs> จะถึงวันต่า,าก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่าจะเพิ่งผ่านนะเลยมาหาปิตภัณฑ์นี้กินเลยมา <c oughs> เจอดีบุญ <c oughs> แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อไุไทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไงบ้างคะก็รู้สึกว่า กินวันแรกก็ก็ยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าเพราะว่าเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับขอซองที่สามซองที่สี่เอ๊ะพืกกับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบๆมันรู้กว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเพราะก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่ กล่องแรกนะพิวไทยคือกล่องนี้มันมีห้าซองเนาะเออใช่จริงๆด้วยโอใช่จริงด้วยพอเจอห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะพอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่าอ่กล่องที่สามว่างงานกินเหลือเหลืออยู่สองซองปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้วโอ้โหปวดรับสุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นว่าพิ่วไทยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว ดีบุญไปแล้วดีบุญผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมขึ้นบันไดขึ้นตึกเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราลองลงขึ้นตึกสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอก็ก็ดีนี่ขึ้นได้เนาะขึ้นได้สบายเมื่อก่อนขึ้เด็กทรมารต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได ตอนนี้คือเดินคือได้สบายไม่ต้องแล้วปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะไม่ปวดเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยมาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะคุ้มกว่าคอุ้มกว่านะดีใจมากที่มาเจอดีบูออคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผม ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยนะคือสองข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยครับคือผมปมาปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมครับเข่าเสื่อมวันนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทาง แพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับไปนวดบ้างไปทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วเห็นตัวโฆษณาดิบูลจากช่องทางไหนคะช่องทางยูทูบเนี่ยคร่ะยูทูบเนาะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลยห้าชุดหนึ่ง กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปิดทึบเลยหาย,หายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายหายร้อยเปอร์เซ็นตะ์ะโอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็กทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า,าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยะครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วค,ครับนะครับก็ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยากจะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับครับไม่ไม่มีไม่มีไม่ม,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 มีแบบว่าผมว่าอะไรเลยคล้ายคล้าย นะสปอนเซอร์ปิดต้นนิดเดียวค่ะมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อประเถาเรา๋เราชมนะคะพี่เราจะทานแล้วนะคะนี่เลยค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นเลยทานเข้าไปแล้วนะคะก็ชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วนะคะแล้วก็คนให้ให้ตัวยาละลายนิดนึงนะคะใว้วิมิน หมดแล้วนะคะทานง่ายครับทานง่ายทานง่ายนะคะคุณลุงก็คอนเฟิร์มนะคะว่าผิดพันธดีบุญทานง่ายแล้วก็ฟื้นฟูกับอาการปวดเข่าได้จริงๆนะคะครับจริงๆครับจริงๆเพราะว่าผมก็หายดีแล้วนี่ก็จะเตรียมแผนจะไปเที่ยวกันแล้วโอ้โหทานง่ายใช่ไหมคะพี่บุตรง่ายง่ายเนาะไม่มีกลิ่นเนาะไม่ขมไม่ไม่เปรี้ยนไม่อะไรเลยกิน เนี่ยค่ะพี่บุตรก็ยืนยันว่าทานง่ายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าตัวดีบูลนะคะทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็ทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นนะคะพี่บุตรเนี่ยทานแค่เพียงแค่สอกลองเองเนาะเคย<อ>เป็น<อ>หนักมากๆก็ยังดีขึ้นเลยนะคะค่ะก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะก็อย่าลืมให้ดีบูนดูแลคุณนะคะ ผลลัพธ์ชัดเจนมากมากนะคะนี่ค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนี่ค่ะพี่บุตรทานลงไปแล้วนะคะคอนเฟิร์มว่าง่ายครับเด็ดจริงๆไม่เฟื่อนไม่ขมชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะง่ายค่ะทานง่ายเนาะไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไอ้อะไรเลยแค่กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดๆหน่อยๆนี่แหละค่ะนะพี่วัวผ์ก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูลนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เลยนะคะหมดแล้ว